<coughs> การเป็นลูกเขยคนฟังเสียงบ่นคนเป็นแม่ยาย เขามีลูกชาย ที่รักที่สุดของเขา แล้วรักอีกคน ลูกสาวต่อจากเมียเรา น้อยใจกับเมียเรา ที่แม่เฒ่าไม่ค่อยรักเลย การเป็นพี่อ้ายคน ฟังเสียงบ่นคนเป็นน้องเมีย เธออารมณ์เสีย ทะเลาะพี่ชายคนโต น้อยใจว่าแม่ รักแต่ลูกชายคนโต บางครั้งเราก็โมโห บักลูกคนโตกวนส้นตีนเกินไป ไปกันก่อนเดี๋ยวลงพูดเยอะอยู่ กับดีกับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แรงงมยังเจอเชียงกงอุดร ศุกร์ที่19นะกันยานะ2568นะ อันนี้เป็นเวลาจะ6 โมงเย็นแล้วนะ ก็แค่ จะให้ดูนะเนี่ย ได้เฟืองท้ายมานะฮีโน่แฟตเอ็ม แล้วก็มีโอนมาให้เราสลับจานเฟืองนะช้าเป็นเร็วเร็วเป็นช้านะแล้วก็สลับหน้าแป้นนะ เนี่ยนะ อย่าสังเกตลุงท้าย3ลูกนี้ขนาดเดียวกันนะ เรียกว่าจัมโบ้โอลิงนะ เนี่ยสังเกตมีจีบๆเส้นๆนี่นะ น็อต12ตัวเบอร์24ขันเนี่ยนะ รุ่นเก่าหน่อยจะเป็นน็อตจีข้างอัดตัวนี้นะ ใหม่หน่อยขึ้นมาผลิตปีใหม่ขึ้นมาจะเป็นไหนไม่มีน็อตจี้ข้างแล้วนะจะเป็นเส้นสีเส้นเนี่ยนะก็คืองานเดียวกันจัดจอกันได้เนี่ยนะ ดอกจอกคอข้างใส่เนี่ย16ร่องเนี่ยนะ นี่นะ นี่นะจะสังเกตสังกาจะเห็นตัวนี้นะ ต่ำสูงมีเส้นขาดสูงต่ำนะ นี่นะเหมือนกันเลยนะเนี่ย3ลูกเนี่ยนะ ก็คือพุ่งจะมาอีกลูกหนึ่งเนี่ยนะเราก็เลยเตรียมไว้เนี่ยนะ จะให้ข้อมูลเชิงลึก ก็คือเฟืองท้ายแต่รุ่นนะครับนะมันจะเป็นหน้าแปลนเล็กหน้าแปลนใหญ่มันสามารถสลับหน้าแปลนกันได้เพื่อจะไปใส่ กับยอยเล็กกับยอยใหญ่นะ ก็คือนี่นะขนาดนี้นะ นี่นะ เล็กใหญ่ผิดหูผิดตาเลยนะกว้างแคบนะ ทีนี้พอเราสลับเนี่ยนะ แต่ เราปลดดึงออกมา มันจะมีความเหมือนกันอยู่ก็คือ แกน ร่องหน้าแปลนตัวนี้อยู่ที่เดิมตัวนี้น็อตเล็กน็อตใหญ่ก็เกี่ยวกันด้วยนะ ร่องนี้18ร่องเหมือนกันนะ18ร่อง บางทีมันแตกต่างแค่น็อตตัวนี้ตัวเล็กตัวใหญ่นะแต่ก็คือร่องตัวนี้18ร่องเหมือนกันแล้วก็แกนตัวนี้เท่ากันนี่นะ ก็ใช้ซีลตัวเดียวกันนี่แหละนะเนี่ยเราเบิกเขาใหม่มาเปลี่ยนให้เขาด้วยนะ ซีลอีซูนี่นะจัมโบ้โอลิงนี่นะ200แรงเนี่ยนะ โอลิงก็เรียกจัมโบ้ก็เรียกนะไม่รู้ชื่ออะไรอีกนานนะ เนี่ยนะ แกนเท่ากัน ร่องเท่ากันเนี่ยนะ พี่ที่ว่าเขาจะใส่หน้าแปลนเล็กเป็นยอยเล็กหน้าแปลนกว้างใหญ่ก็เป็นยอยใหญ่เนี่ยนะรูเล็กรูใหญ่เนี่ยนะ เนี่ย ฝนตกนะเปียกแฉะนะน้ำเจิ่งนองนะ เราอุตส่าห์จะเก็บงานตัวนี้นะ ค้างกันนานแล้วเนี่ย ก็เลยได้แต่ล้างของเนี่ยนะ ก็เตรียม แล้วก็จะบอกตัวนี้นิดนึง ZM ลูกหน้านะจะมีเฟืองขับ3เกลอตัวมีงาน3ชิ้นนะเฟืองตัวติดไดหมู เฟืองลอยแล้วก็เฟืองตัวยาวของเพื่อนเนี่ยสับปะรดเรียกว่าสับปะรด ตัวนี้จะเป็นขนานตัวที่ว่า ฟันเฟืองตัวยาวเฉียงเฉียงมากคือว่าล้มมากเนี่ยนะ มันจะมีฟันของกันประมาณ5 มิลแล้วก็ล้มนิดเดียวนะ ถ้าท่านจะ สั่งเป็นลายตัวอย่างตัวนี้มันเสียนะท่านก็วัด เรือ ถามกันว่ามันเอียงเอียงมากเอียงน้อยนะถ้าจะให้ชัวร์ก็ส่งลายมาให้กันดูนะดูรูปภาพขยายดู เนี่ยนะ ถ้าจะสั่งยกชุดก็3ตัวให้เหมือนกันนะล้มมากก็เหมือนก็ล้มมากเหมือนกันทุกตัวเลยนะ จะปนไม่ได้นะปนบดไม่เข้านะ เนี่ย สามเกลอชุดละ12,000นะ3ชิ้นเนี่ยนะ ตัวนี้จะแพงหน่อยมันยาวใหญ่ตัวนี้จะถูกตัวนี้ก็จะประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ระฆัง 9,000 บาทนะ ส่วนพวกนี้มีทั่วไปนะนี่นะเฟืองท้ายนี่นะไม่ต้องพูดนะเยอะ นี่ อันนี้ให้เราล้างขัดพ่นสีเปลี่ยนหน้าแป้นนะเปลี่ยนซีล ให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวยาวเดี๋ยวเยอะ เดินลง ครับดีครับ